นอกเหนือจากเรื่องของพืชความหวังค่ะมาดูการปรับตัวของสวนผลไม้กันบ้างนะคะจากเหนือชวนคุณผู้ชมไปที่ภาคใต้กันบ้างเปิดพิกัดนี้ที่สวนผลไม้อายุมากกว่า150 ปีนะคะในบ้านห้วยลึกตำบลช่องอำเภอนายงจังหวัดตรังค่ะคุณพิพัฒน์จุติอมรเลิศนักข่าวพลเมืองจังหวัดตรังนะคะเล่าถึงสถานการณ์ในพื้นที่และก็การปรับตัวของเกษตรกรชาวสวนผลไม้ค่ะจากปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำและข้อจำกัดในการขายนะคะ อย่างกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนรักช่องอำเภอนายงจังหวัดตรังค่ะที่รวมตัวกันเป็นเกษตรแปลงใหญ่มีสมาชิกมากกว่า50คนนะคะเล่าว่าช่วงนี้เป็นฤดูกาลของจำปาดะมังคุดและลองกองแม้จะได้รับความสนใจจากลูกค้าต่างจังหวัดค่ะแต่ปีนี้เกษตรกรต้องประสบปัญหาในเรื่องของการขนส่งเนื่องจากบริษัทรับส่งพัสดุไม่สามารถรับประกันสินค้า ว่าจะส่งภายในกี่วันนะคะงานนี้พวกเขาเลยเปิดพื้นที่นำร่องค่ะปรับวิธีการขายด้วยการให้คนในพื้นที่ได้เข้ามาชิมผลไม้ถึงหน้าสวนนะคะกินกันแบบไม่อั้นค่ะงานนี้เรียกได้ว่าบุฟเฟ่นะคะซึ่งหากใครชอบรสชาติจากต้นไหนก็สามารถเลือกซื้อเฉพาะต้นนั้นได้เลย และการขายแบบนี้เองก็ยังจะช่วยเกษตรกรไม่ให้ถูกกดราคาจากพ่อค้าคนกลางด้วยนะคะ
เนื่องจากโควิดในยุคโควิดซึ่งคนส่งมีปัญหานะครับเจ้าผลไม้นี่แต่ว่าชาเวลาคืน3 วันบางทีอาจจะที่ให้ได้แต่คนส่งเลยไม่รับตัวนี้นะครับการนั่นคือเป็นปัญหาหลักส่วนผมเนี่ยเปิดโอกาสไอ้ข้าวชิมฟรีกินฟรี แต่ใครพอใจสินค้านะครับจำปาดาไม่ว่าจะเป็นจำปาดามังคุดอะไรต่างๆผลไม้ทุกชนิดนะครับ คือทุกคนมาถึงสามารถเลือกกินได้เลือกชิมได้แต่ละตอนไหนเราจะดีตกใจกระสือตอนนั้นกับบานกระสือไปคว้าคนที่บ้านในต่างๆนี่คือกับเป็นการกระจายสินค้า ในอีกแนวของผมนะครับก็คงจะไม่ดีแต่การถือว่าก็ไม่โดยนะครับถือว่าเราก็สามารถกระจายสินค้าได้
เกษตรกรบอกว่าหากผลตอบรับดีนะคะสมาชิกในกลุ่มอื่นๆก็จะปรับตัวมาขายแบบเดียวกันด้วยค่ะนอกจากจำปาดะที่ออกมาเยอะในช่วงนี้แล้วยังมีลองกองลังสาดอีกจำนวนมากที่รอเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ซึ่งสวนผลไม้ของเกษตรกรที่นี่เขาทำกันแบบสวนสมรมค่ะที่สืบทอดต่อกันมาของคนใต้นะคะถ้าจะพูดให้เห็นภาพชัดก็คือเป็นการทำเกษตรแปลงใหญ่ปลูกผักและผลไม้หลากหลายชนิดค่ะทำให้แต่ละฤดูกาลก็จะมีผลผลิตออกมาให้ได้เก็บเกี่ยวแตกต่างกันเป็นอีกวิธีที่เกษตรกรจะสามารถสร้างรายได้ได้ตลอดทั้งปีนะคะ
ก่อนนี้ไปประมาณ2 เดือนกว่าๆนะครับเกือบ3 เดือนในตอนนี้จะเป็นหน้าทุเรียนเป็นทุเรียนพื้นเมืองพื้นบ้านนะครับทุเรียนพื้นเมือง มีอยู่ประมาณ60-70 ต้นนะครับถึงมีทุเรียนนี้มีอายุถึง150 ปีนะครับเป็นรุ่นคือสร้างมา9รุ่นตัวต่อตัวรุ่นตัวก้องตัวนะครับ พวกผมนี่ผู้เข้ามาดูแลในช่วงนี้เป็นตายาดรุ่นที่5เลยครับเข้ามาดูแลช่วงนี้นะครับ ขณะนี้ที่มีอยู่กับก็มีจำปาดามังคุดลงของ นั่นคือเป็นหลักๆอยู่ครับครับมีโบ๊ปลาปลายก็มีโบ๊ลูกเฮียงโบ๊ลูกโตนี่ก็มีอยู่มั้งเลยนะครับตอนนี้แต่ ก็ไม่สามารถกระจายเป็นสินค้านี้ได้แต่สามารถถ้าใครมาสามารถได้บางส่วนนะครับแต่ก็ไม่ทุกคนแต่ก็อยู่ดีครับ
ถือเป็นอีกวิธีการแก้ปัญหาและการปรับตัวของชาวสวนผลไม้ในจังหวัดตรังนะคะ ที่สร้างโอกาสในการขายผลไม้ในยุคโควิด -19 แบบนี้ค่ะ